Good morning นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็แบบ กำลังจะไปทำงานอีกแล้วค่ะเธอ สวยไหมคะวันนี้ นี่มีความปล่อยผมแล้วนะอ่ะใครแบบ บอกว่าอยากเห็นแบบดิฉันในลุคที่ปล่อยผมบ้างอะไรบ้างนะคะ นี่อ่ะเขาปล่อยให้แล้ว ข้างหลังคือแบบ ผมสยายมากค่ะคุณขาจัดให้นะคะ โดยป้าโอ๊ตนะคะพ่อค้าขายไก่ <laughs> พี่กอฟก็แซวนะป้าโอ๊ตหนูไม่ได้แซวนะ พี่กอฟมันบอกว่าป้าโอ๊ตเป็นพ่อค้าขายไก่แห่งเมืองลพบุรี ช่างผมคู่ใจของดิฉันนะคะ ก็ สวยอยู่สวยแหละนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะก็มาทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ วันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วก็ไม่ได้โพสต์ขายปลาเลยอะไรเลยใดๆ แต่ว่าก็ยังขายอยู่ นะคะอ่ะใครเห็น คลิปนี้ก็อย่าลืมอุดหนุนนะคะเนี่ยปลาอินทรีนะคะปลาอินทรีแดดเดียว ยังคงเป็นแม่ค้าปลาคนเดิม และคนเดียวที่สวยขนาดนี้นะคะปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่สั่งเลยนี่สี่ชิ้นแบบนี้นะคะสี่ร้อยกรัม ทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานเลยนะคะ ได้ไปก็ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟค่ะ คุณลูกค้าขากินได้ทันทีถ้าใครขี้เกียจ เหมาะที่สุดแล้วปลาอินทรีแพรรี่แบบทอดเสร็จพร้อมกิน เออลำบากหน่อยก็มึงแค่ตัดถุงอะมึงแค่ตัดถุงแล้วมึงก็ตักเข้าปาก นะคะ เอาง่ายๆเลย เพราะว่าลูกค้าจะถามเยอะไม่อุ่นได้ไหมเออพร้อมกินเลยหรือเปล่าต้องทอดซ้ำไหมไม่ต้องเลยแล้วเป็นปลาแดดเดียวด้วยนะคะ พร้อมรับประทานไม่ใช่ปลาเค็ม สนใจพิมพ์รหัสใต้คลิปนี้นะคะสี่ชิ้นสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีรหัสปอปาหนึ่งนะคะ แล้วก็ มีโปรด้วยนะคะสองแพ็คเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพิมพ์รหัสง่ายๆนะคะปอปาสองได้ไปสองแพ็คแปดชิ้นเลยปลาอินทรีแพรรี่ฝากอุดหนุนด้วยหรือใครสายกาแฟทานกาแฟดิฉันก็ทานทุกวันนะคะกาแฟดิฉันฉ่ำมากเพราะมีทั้งคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนมีลูทีนมีวิตามิน บี รวมนะเบต้ากลูแคน เออกิงโกะใบแปะก๊วยอ่ะจัดให้เต็มโคเอนไซม์ คิว สิบ แน่นๆหนึ่งกล่องมีสามสูตรแบบนี้นะคะแล้วก็ลดราคาด้วยจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าถ้าอยากแบบได้คุณสมบัติแบบเหมือนเรากินวิตามิน เหมือนเรากินวิตามินบำรุงร่างกายแต่มาในรูปแบบของกาแฟนะคะคุณก็พิมพ์รหัส พี หนึ่ง เลยค่ะหนึ่งกล่องจากราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทขายแค่สองเก้าเก้าแล้วส่งฟรีด้วยนะกาแฟใกล้หมดแล้วนะคะพิมพ์รหัส พี หนึ่ง สนใจกาแฟหรือว่าสนใจปลานะคะก็อุดหนุนกันหน่อยนะคะทุกคนก่อนไปทำงานนี่ค่ะวันสุดท้ายที่กทมนะคะเดี๋ยวต้องกลับบ้านค่ะไปเคลียร์ไปเตรียมนะคะงานก็เยอะนะงานราษฎร์งานหลวงนะคะทุกคนค่ะงานอะไรก็ได้แต่งานฟรีพักก่อนนะคะ <laughs> งานเยอะไม่ว่า แต่ว่าไม่สู้งานเช้า วันนี้แต่งหน้าแต่หกโมงนะคะทุกคน สวยฉ่ำไหมคะ คอมเมนต์ได้ อย่าลืมอุดหนุนปลาด้วยนะคะหนึ่งแพ็คสี่ชิ้นสี่ร้อยกรัมสามเก้าเก้ารหัสปอปลาหนึ่ง สองแพ็คเจ็ดร้อยห้าสิบมีส่วนลดจากเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดปอปลาสอง รักแพรรี่เอ็นดูแพรรี่ก็อุดหนุนปลาอินทรีกับกาแฟด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ